เจ็ดนิสัยของคนที่ทำออนไลน์แล้วสำเร็จ ข้อที่หนึ่ง เริ่มทำทั้งทั้งที่ยังไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อมไม่เป็นไรทำไปเลย ข้อที่สอง เน้นการสร้างคุณค่าให้กับลูกค้า ไม่ใช่เน้นการขาย ข้อที่สาม เน้นการพัฒนาตัวเองมากกว่าการที่จะต้องไปโทษคนอื่นเขา ข้อที่สี่ ต้องเรียนรู้และก็ลงมือทำ ห้า คือเราต้องคิดล่วงหน้าไปเสมอ แล้วก็ดูเทรนด์ของโลก หก คือเอาเวลาไปโฟกัส กับสิ่งที่ต้องการ ข้อที่เจ็ด ทำยังไงก็ได้ให้ใช่ และก็อย่าหยุดทำมัน จำไว้นะคะว่าคนสำเร็จเริ่มต้นง่ายแต่ล้มเลิกยาก ส่วนคนที่ล้มเหลวเริ่มต้นยากและล้มเลิกง่าย